สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพ้อกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ฟ้าใสในต่างแดนค่ะ มื้อนี้นกออกมาย่างข้างนอกหน้าคอนโดย่าเนาะจ้ะ มื้อนี้นกก็สิมาเว้าพื้นพ่อใหญ่เนาะจ้ะ ตั้งแต่พ่อใหญ่ไข้มา ออกจากโรงพยาบาลมานี่ นกก็บ่รู้ว่าเป็นหยังเขาบ่ให้ยามากินประเทศนี้ ทั้งๆ ที่นอนอยู่โรงพยาบาลสองคืน ออกมาเป็นหยังเขาบ่มียามานำ นกก็บ่เข้าใจคือกัน มื้อคืนนี่พ่อใหญ่ไข้เนาะค่ะ ไข้ นกก็ลุกเช็ดโตให้สองสามเทื่อเนาะจ้ะ ให้กินยาพาราก็บ่กิน จักว่าฝรั่งแบบใดดอก ก็งึดหลาย ย้านแต่เจ้าของหาย ย้านแต่เฮาบ่ลำบากหรือเปล่าก็บ่รู้ นกก็อยากให้ลาวกินอาหารได้เนาะ นกก็ต้มข้าวต้มให้ พอนกต้มข้าวต้มให้ บัดทีนี้ลาวได้กินข้าวต้มแล้วลาวก็ฮากแตกเนาะจ้ะ ต้มใส่กุ้งอย่างดีพุ้นเด้ บ่แม่นคาวเด้ มันก็หอมอยู่เด้ แต่ว่าลาวกินบ่ได้ บัดทีนี้มันฝรั่งก็บ่กิน โยเกิร์ตก็บ่กิน บัดทีนี้สิให้นกเฮ็ดจั่งใด กินแต่กาแฟ บัดทีน่ะ นกก็เลยว่า โอ้ย จะแม่นงึดงอหม้อแตกหลายฝรั่งนี่ มีลูกบอกลูก มีหลานบอกหลาน ก่อนสิเอาผัวฝรั่งนี่ มันยากแท้ๆ เด้ มันบ่ยากตอนใดเด้ มันยากตอนเฮ็ดกับข้าวให้กินน่ะ เป็นตาหน่ายหลาย เวลาบ่สบายน่ะ นกใจฮ้ายหลาย นกบ่ฮู้คำสิเฮ็ด เฮ็ดหยังให้กินก็กินบ่ได้จักอย่าง นกก็เลยนึ่งข้าว เอาข้าวเหนียวเนาะจ้ะ แช่ แล้วก็เอาเกลือเทใส่ แช่ให้มันเค็มๆ จักหน่อย แล้วก็ซาวนึ่งให้ลาวกิน อีพ่ออีแม่เอ้ย มื้อนี้ซัดข้าวเหนียวหมดตั้งหลาย พ่อใหญ่ สมน้ำหน้าบ่ <laughs> อย่ากินของยากหลาย เลยซัดข้าวเหนียวกับเกลือ บัดทีนี้ ฮ้อนๆ นึ่งฮ้อนๆ ให้กิน บัดกินมันนี่แหม มันงึดหลาย โอ้ มื้อนี้ก็สิมาเว้าพื้นพ่อใหญ่ส่ำนี้ล่ะจ้ะ บ่มีหยังสิเว้าพื้นมากมายดอก มาชมดอกไม้ แล้วก็บรรยากาศรอบๆ คอนโดย่าเนาะจ้ะ อยู่บ่ไกลจากบ้านพ่อใหญ่ดอก ประมาณ 300 เมตร